แฮร์รี่เคนอดีตกัปตันทีมสเปอร์นะครับย้ายไปบาเยิร์นด้วยค่าตัวที่ใกล้เคียงกับตัวเลข 120.22 ล้านยูโรเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 แต่จากข้อมูลล่าสุดครับมีการเปิดเผยว่าเคนเนี่ยอาจจะกลับมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในอนาคตด้วยค่าตัวที่ถูกลงเรื่อยๆตามเงื่อนไขในสัญญาจากรายงานของปีเตอร์รุสเลอร์และคอนสแตนตินแอคเนอร์จากเดอะไทม์ครับระบุไว้ชัดเจนว่าบาเยิร์นมิวนิกได้ใส่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเอาไว้ซึ่งตรงนี้ครับจะทำให้แฮร์รี่เคนสามารถย้ายทีมได้หากมีสโมสรยอมจ่ายตามตัวเลขที่กำหนดปีที่ผ่านมาทีมไหนก็ตามที่ต้องการตัวเคนสามารถตกลงค่าตัวที่ 80 ล้านยูโรได้และดีลจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้แต่ถ้าเมื่อถึงช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมปี 2026 ค่าฉีกสัญญาจะลดลงอีกเหลือเพียง 65 ล้านยูโรนั่นก็หมายความว่าในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 แฮร์รี่เคนอาจย้ายทีมได้ในราคานี้แหละณปัจจุบันวันนี้ยังไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนครับว่าเคนต้องการอำลาบาเยิร์นแต่มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าบาเยิร์นเองก็เริ่มเตรียมแผนสำรองหากวันหนึ่งต้องหากองหน้าคนใหม่มาแทนเคนถือเป็นกำลังหลักของบาเยิร์นและกำลังมุ่งหน้าสู่การคว้าแชมป์รายการแรกในอาชีพค้าแข้งของตัวเองรายงานยังระบุนะครับว่าตอนนี้เสือใต้กำลังให้ความสนใจในเบนจามินเชสโกของไลป์ซิกรวมไปถึงวิกเตียเกคาเรสจากสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อเป็นตัวเลือกอยู่ในอนาคตเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเคนนะครับถูกใส่ไว้ด้วยเหตุผลสำคัญอย่างหนึ่งนั่นคือโอกาสที่เขาอาจต้องกลับมาอังกฤษเพื่อล่าตำนานเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกแฮร์รี่เคนเคยยิงไปทั้งหมด 213 ประตูในลีกสูงสุดของอังกฤษยังขาดอีก 47 ประตูเพื่อทำลายผลงานของอลันเชียเรอร์ที่เคยยิงไว้ 260 เม็ดปกติแล้วนะครับบาเยิร์นไม่ค่อยใส่เรื่องเงื่อนไขสัญญาค่าฉีกสัญญาในดีลของพวกเขาแต่ทว่าการซื้อขายเคนเป็นดีลที่ไม่ธรรมดาชายามิใช่เคนเป็นหนึ่งในนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกาและสโมสรก็ต้องพยายามปิดดีลนี้ให้ได้นั่นทำให้เงื่อนไขพิเศษเช่นนี้มันเกิดขึ้นมาข่าวเกี่ยวกับค่าฉีกสัญญาของเคนโผล่มาในช่วงที่บาเยิร์นกำลังพยายามรั้งตัวจามาโมเซล่าไว้กับทีมนักเตะวัย 21 ปีรายนี้เคยอยู่กับเชลซีในวัยเยาวชนเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในยุโรปและเขาก็ต้องการให้มีเงื่อนไขปล่อยตัวในสัญญาใหม่เช่นกันและแม้ว่าเคนจะมาค้าแข้งในเยอรมันดีได้ไม่นานนะครับแต่พี่แกก็เดินหน้าทำลายสถิติอย่างต่อเนื่องเขาเป็นนักเตะที่ยิงครบ 50 ประตูในบุนเดสลีกาได้เร็วที่สุดแซงหน้าสถิติเดิมของเออร์ลิงฮาแลนด์โดยทำได้ 43 นัดนอกจากนี้ทุกรายการครับเคนยิงไปแล้ว 70 ประตูจาก 72 นัดถือเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมมากๆนอกเหนือจากความสำเร็จส่วนตัวนะครับพี่เคนยังเป็นหนึ่งในกัปตันทีมชาติอังกฤษเพียงไม่กี่คนที่ออกไปค้าแข้งในต่างแดนในระหว่างที่ยังเป็นกัปตันอยู่นี่ก็ถือว่าเดินตามรอยเควินคีแกนเดวิดแพลตและเดวิดเบคแฮมนอกจากนี้แหละครับพี่เคนยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติอังกฤษโดยจำนวน 69 ประตูจาก 103 นัดดังนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือหากมีสโมสรพรีเมียร์ลีกต้องการดึงตัวเคนกลับมาในอีก 2 ปีข้างหน้าพวกเขาจะยอมจ่าย 65 ล้านยูโรเพื่อดึงเคนกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมอีกครั้งหรือไม่ข้อมูลวิเคราะห์โดยปีเตอร์รัสเลอร์และคอนสแตนตินแอคเนอร์จากเดอะไทม์